งานหนักก็อย่าลืมพักผ่อนให้หนักๆด้วย นอนให้ครบทานอาหารดีๆ ออกกำลังกาย แล้วก็หาเวลาไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับหาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนของตัวเอง
คติการใช้ชีวิตช่วงนี้ก็อย่างที่พูดไปเนี่ยแหละค่ะ นั่นคือทำงานหนักแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เยอะเหมือนกัน เพราะพระเอกหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ไม่อยากกลับไปมีภาวะ burnout หรือว่าภาวะหมดไฟในการทำงานอีกแล้วค่ะ หลังจากช่วงปีที่แล้วนะคะทำงานหนักเกินไป ถึงขนาดที่แทบไม่ค่อยจะได้กลับบ้านไปเจอครอบครัว เลยเกิดภาวะหมดไฟค่ะ ส่งผลกระทบกับงานอีก จนต้องตัดสินใจค่ะไปพบคุณหมอ ทางแก้ก็คือต้องปรับสัดส่วนการใช้ชีวิต ดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ก็พอดีกับว่าช่วงหลังมาเนี้ยมีน้องสาวค่ะ เข้ามาช่วยจัดการตารางงานต่างๆ ให้ เลยสามารถแบ่งเวลาวันทำงานกับวันพักผ่อนได้ดีขึ้นนะคะ ปีนี้เลยได้เห็นหนุ่มมิวค่ะไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ แฮปปี้แค่ไหนดูได้จากรอยยิ้มในทุกโพสต์ใน IG ค่ะ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยพร้อมกลับมาลุยงานต่อแล้วค่ะ โดยเฉพาะงานแสดงกำลังถ่ายทำอยู่หลายเรื่อง คิวถ่ายทำก็เต็มทั้ง 7 วันค่ะ แถมส่วนใหญ่ยังเป็นบทที่ท้าทายมากๆ อย่างพวกบทแอคชั่นต่างๆ นอกจากต้องเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายแล้ว ต้องไปเวิร์กช็อปการต่อสู้ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ อีกด้วยค่ะ
มากๆเลยครับดีขึ้นแบบมากๆ แล้วก็ enjoy ในการทำงานมากๆ เวลาไปกองเนี้ยโหแต่ละกองแบบ นักแสดงน่ารักมากๆทีมงานน่ารักมากๆเลย ก็รู้สึก happy มาก คือผมเป็นภาวะ burnout มาก่อนครับแล้วก็ทางจิตแพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนทางที่ดีก็คือต้องมีการแบ่งเวลาไปพักผ่อนด้วย เพื่อจะได้ฮิวทั้งใจทั้งกาย แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนได้หา inspiration ใหม่ๆ หาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการที่เราได้ออกไปเจอนู่นนี่นั่น
ชีวิตเริ่มลงตัวมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าถามว่ายังมีอะไรที่ทำให้เครียดอยู่บ้างไหม มิวศุภศิษฏ์บอกว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ซีรีส์เรื่อง The Ocean Eyes ค่ะ ตัวเองเป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างแล้วก็นักแสดงนำ เพราะว่าถ่ายทำเสร็จไปสักพักแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าฉายสักที สาเหตุค่ะเกิดจากกระบวนการ post production ที่ใช้เวลานานกว่าที่คิดไว้ค่ะ เพราะด้วยความเป็นหนังเกี่ยวกับสัตวแพทย์สัตว์น้ำการถ่ายทำกับสัตว์ตัวจริงเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ เลยต้องพึ่ง CG ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ต้องใช้เวลาเก็บรายละเอียดกันนานหน่อย ซึ่งถือเป็นประสบการณ์งานเบื้องหลังของมิวนะคะ ที่ทำให้ได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยค่ะ
เอาจริงๆเครียดเหมือนกันนะ เพราะว่าใช้งบไปเยอะมากๆครับ แล้วก็ พอได้มาทำพวกเบื้องหลังก็เห็นเลยว่าเอ้ยประสบการณ์ ต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นภายในกองมีอะไรบ้างครับ ก็รู้สึกว่าเวลาเราไปรับงานต่างๆเนี่ยก็เข้าใจเขามากขึ้นเยอะมากๆเลย <laughs> ความที่ตัวเรื่องครับผมต้องใช้การทำโพสเยอะแบบทำ CG ตัดต่อเกรดสีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงครับผม
นอกจากได้พักผ่อนเต็มที่แล้วนะคะกำลังใจจากแฟนคลับช่วยให้สามารถผ่านช่วงเวลายากๆมาได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนๆในไทยนะคะ แฟนต่างประเทศคอย support มิวอยู่ตลอด ล่าสุดเนี่ยเพิ่งบินไปจัด fan meeting ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ เขาบอกกระแสตอบรับดีมากนะคะ หลังจากนี้แฟนคลับก็รอติดตามผลงานของมิวกันรัวๆได้เลยค่ะ เพราะว่านอกจากงานแสดงแล้วยังมีเพลงอีกคุณผู้ชม เป็นเพลงประกอบละครแนวลูกทุ่งจากเจ้าตัวด้วยนะคะ ออกปากก่อนเลยว่าไม่ใช่ทางที่ถนัดนัก แต่จะทำให้เต็มที่ค่ะ